ผมนะ ตอนนี้แหละครับก็ด้วยจะบอกว่ามันไม่มีเลยมันก็ไม่ใช่นะเพราะผมก็ไม่ได้เป็นตุ๊ด แล้วก็ผู้หญิงก็มีเข้ามาในชีวิตอยู่พอสมควรเพียงแต่ มันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะต้องมาแบบ ใช่และอีกอย่างผมก็ไม่มีเวลาที่จะไป ไม่ไม่ได้ไม่มีเอ่อไม่ได้ว่าไม่มีเวลาแต่ไม่ชอบที่จะพาไปเดิน แล้วให้พี่ๆถ่ายแชะออกมา ไม่กลัวฮะแต่ผมเป็นคนไม่ชอบเดินออกไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผม เจอคนเยอะแล้วอะพี่พอถ้ามันมีเวลาว่างอยากอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีคนบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แอบแอบไว้หรือเปล่า
อ่าถ้าเกิดผมมีเวลาผมบอกพี่พี่ก็รู้สิ
ไม่แล้วเขาไม่งอนไม่อะไรบ้าง
ฮะ
อุ้ยตาย
ต้องใช้คำพี่ปุ๊มาเลยฮะ เมียเราอดทน โอ้โห เฮ้ยพี่ปุ๊หรือพี่แดงวะผิดเรื่องแล้วมั้ยเนี่ยพี่แดง กี่คน
ฟังพวกขี้โม้
พูดไป
ฟังพวก
มันก็มีครับมีเรื่อยๆทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งกลางทั้งโอ้ยวนเวียนกันเข้ามา ไม่ฮะก็ตอนนี้ก็ยังขอทำงานกันดีกว่า เขาเข้าใจในความเป็นของเป็นเป็นตัวผมมานานแล้ว เพราะว่าผมพยายาม present แล้วเสนอตัวผมเองให้เขารู้ตลอดเวลาที่รู้จักกันอะไรเงี้ยซึ่งแฟนคลับผมก็ มากหน้าหลายตาหลากหลายอายุ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่แสดงให้เขาเห็นว่าเราเป็นยังไงมันก็จะยากต่อการ อ่าคบกัน ทุกวันนี้ถือว่าคบกันเลยแล้วเนี่ย ฮะเพราะว่าถ้าคบกันเราไม่คุยกันมันก็จะคบกันไม่ได้หรอกมันก็เหมือนแฟนคบกันนะ ใช่ฮะต้องรู้นิสัยกันซึ่งผมก็จะ บอกให้ฟังแล้วก็แสดงให้เห็นอยู่ตลอดว่าผมเป็นคนยังไงซึ่ง
ถ้าเรามีแฟนแฟน
เขาก็รู้ว่ามันเป็นนิสัยของผมซึ่ง ผมมีผมมีเวลาให้เขาตรงเนี้ย แค่แค่ตรงเนี้ยแต่ถ้า ถ้าเรื่องอื่นอะไรยังไงเขาก็จะไม่อยากรู้อยู่แล้วหรืออยากรู้ อยากรู้แต่ไม่กล้าถาม แฟนคลับผมน่ารักนะ
ย้อนกลับมาเรื่องหนังคิดว่าหนังเรื่องนี้จะสามารถเป็นกำลังใจให้กับคนที่ด้อยโอกาสไหมแบบพิการอะไรพวกนี้
อ๋อ ก็อย่างที่บอกนะว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้แปลออกมาว่าไอ้ขวานมันพิการนะนะ มันมันแสดงให้เห็นเอ่อ มันใช้ได้จริงนะแขนแต่ก็คือถ้าจะพูดเนี่ยมันมันจะออกไปในแง่เลย มันจะเหมือนเป็นการให้กำลังใจคนมากกว่าว่า คนเอ่อคนเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเราคนเดียวแล้วเราอย่าคิด ในทางลบอยู่ตลอดเวลาซึ่งไอ้ขวานเนี่ยมันจะคิดอยู่ในทางลบ มันจะออกไปนอกเรื่องซึ่งไม่เกี่ยวกับความพิการเลย น้องๆก็ดูแล้วอาจจะขำมากกว่าสนุกมากกว่าฮามากกว่าแล้วก็ได้ก็ได้ก็ได้กำลังใจและได้ข้อคิดอะไรมากมากกว่าความว่า ชดเชย สิ่งที่เรามีอยู่คือพิการซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ประมาณมีนานู่นนะมีนา ขอบคุณครับ
ตุ้ยมีมีแฟนคลับเป็น background ตะกี้
ขอถ่ายรูปคู่ได้ไหมลูกข้างนอกก็ได้ ขอถ่ายรูปคู่แล้วเสร็จเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ตุ้ยจ๋าขอรบรบกวนถ่ายรูปคู่ข้างนอกแป๊บเดียวเสร็จเลยลูก
ยินดีครับ